ดีจังเลย 3,000 บาทนี้จะไปซื้ออะไรก็ได้ค่ะ
สิทธิ์
ตามร้านค้าย่อยที่เข้าร่วมโครงการนะคะ เป็นพวกอาหาร เป็นพวกเครื่องดื่มใดๆก็ได้นะคะ แต่ยกเว้นค่ะ
ยกเว้น
แต่การคนละครึ่ง
โครง แต่
พอได้ยินไหมคนละครึ่ง 3,000 บาท 3,000 บาท เอ๊ะ มันยังไงกันนะ เดี๋ยวลองมาหาข้อมูลการนี้นะคะ
โครงดูนะคะ
ร้านค้ารายย่อยสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนี้ได้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2563 เป็นต้นไปค่ะ ประชาชนทั่วไปสามารถลงทะเบียนได้ที่ www.konlakhrueng.com ค่ะ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคม 2563 ค่ะ ตั้งแต่ 6 โมงเช้าลงทะเบียนได้เลย แล้วเราก็ไปใช้สิทธิ์กันในวันที่ 23 ตุลานะคะ เป็นวันแรกที่เริ่มโครงการ และอย่าลืมนะคะ ใช้สิทธิ์ได้เฉพาะร้านค้าที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเท่านั้นค่ะ สำหรับร้านค้านะคะ เริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมเป็นต้นไปเลยนะคะสาขาของธนาคารกรุงไทยก็ได้ค่ะ ไปที่ธนาคารกรุงไทยสาขาไหนก็ได้ ไปบอกเจ้าหน้าที่นะคะ ว่าเป็นร้านค้านะต้องการจะลงทะเบียนอันนี้นะคะ แล้วทางเจ้าหน้าที่ก็น่าจะบริการทำให้เนาะ โดยเงื่อนไขนะคะนี่ค่ะ ดูนิดนึงก็ได้นะ เงื่อนไขในการเข้าร่วมโครงการสำหรับร้านค้านะคะ ต้องเป็นพวกกิจการประเภทร้านอาหารร้านเครื่องดื่มนะคะ สินค้าทั่วไปซึ่งเป็นผู้ประกอบการรายย่อยรถเข็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ ไม่ได้จดทะเบียนในรูปแบบนิติบุคคลด้วยนะ แล้วก็ไม่เป็นร้านสะดวกซื้อที่เป็นธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ๆอันนั้นไม่ได้เข้าร่วมโครงการนะคะ ส่วนประชาชนนะคะ ก็สามารถเริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคม 2563 เป็นต้นไปนะคะ ระหว่างเวลาตั้งแต่ 6 โมงเช้าเลยค่ะ ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มเลยนะคะ โดยเงื่อนไขการลงทะเบียนสำหรับประชาชนนะคะ จะต้อง 1. ขอแค่ว่ามีบัตรประชาชนไหม อายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป ไม่มีบัตรคนจนนะคะ ถึงจะเข้าร่วมได้ค่ะ สิทธิ์นี้จะไปซื้ออะไรก็ได้ค่ะ ตามร้านค้าย่อยที่เข้าร่วมโครงการนะคะ เป็นพวกอาหาร เป็นพวกเครื่องดื่มใดๆก็ได้นะคะ แต่ยกเว้นค่ะ ยกเว้นนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาล ยาสูบ แอลกอฮอล์ทั้งหลายนะคะ หรือการบริการ อันนี้ไม่ได้ร่วมโครงการนี้ค่ะ ไม่ได้จ่ายเงินสดนะคะ จ่ายผ่านแอปเป๋าตังที่เราดาวน์โหลดมาอันนั้นล่ะค่ะ เอาง่ายๆเลยนะคะ รัฐจ่ายครึ่งหนึ่ง เราจ่ายครึ่งหนึ่ง ไปซื้อกับร้านค้าที่ร่วมโครงการ โดยจ่ายเงินผ่านแอปเป๋าตังนะคะ วันละ 150 บาท ต่อวันต่อคน ถ้าใช้ไม่หมดจบเลยนะคะ ก็ไปเริ่มใหม่ เริ่มนับใหม่ค่ะ เป็น 150 บาทใหม่ แต่ทั้งหมดทั้งมวลรวมกันแล้วไม่เกิน 3,000 บาทต่อคนนะคะ ระบบจะตัดสิทธิ์นะคะ ถ้าหากว่าไม่ใช้สิทธิ์นี้ลงทะเบียนแล้วไม่ใช้สิทธิ์ภายใน 14 วัน ระบบก็จะตัดสิทธิ์ไปเลยนะคะ เพื่อที่ว่าจะให้ท่านอื่นมาลงทะเบียนและใช้สิทธิ์นี้ต่อไปค่ะ แต่ย้ำอีกทีนะคะ ผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ค่ะ ลองไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะที่ www.konlakrung.com ค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ ไว้มีข่าวอะไรที่น่าสนใจนะคะ ป้าก็จะหาข้อมูลมาเล่าสู่กันฟังอีกนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ